เมื่อคิดตอนออกจากระบบทุกครั้งเช็คเมลกันหน่อยนะมะนาวอืมย้ yeah. เอาละเช็คเมลเรียบร้อยแล้วกลับบ้านนีกกามะนาวเฮ้ยวันนี่นายยังไม่ได้ออกจากระบบเลยไม่ใช่หรอได้เวลาออกปฏิบัติการแล้วไปกันเถอะไซเบอร์ด็อกระวังนะครับน้องแว่นมะนาวพูดถูกนะทุกครั้งที่น้องๆล็อกอินในเครื่องของคนอื่นๆหรือเครื่องที่ใช้ในที่สาธารณะ เมื่อเสร็จสิ้นการใช้งานแล้วควรล็อกอัลทุกครั้งเพื่อป้องกันไม่ให้บุคคลอื่นนำข้อมูลของเราไปใช้ในทางที่ไม่ดีนะครับไม่ว่าน้องๆจะใช้คอมพิวเตอร์ที่ไหนก็ควรจะล็อกอัลพาสเวิร์ดทุกครั้งนอกจากจะเป็นการป้องกันข้อมูลของตัวเองไม่ให้คนอื่นสามารถนำไปใช้ได้แล้วยังเป็นการป้องกันการสวมรอยจากบุคคลผู้ไม่หวังดีที่อาจจะขโมยแอคเคาท์อีเมลของเราแล้วนำไปแอบอ้างใช้ในสิ่งที่ผิดกฎหมายก็ได้นะครับขอบคุณมากครับพี่ใจบร์คิดที่ออกมาเตือนครับ